เอาละค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับหุ่นขี้ผึ้งของ bella ranee และเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ bella ranee ค่ะ โอ้เบลล่าสองเบลล่านะคะ
ค่ะ
เหมือนมาก
ค่ะ
นี่กำลังแบบช็อกอยู่ว่าเหมือนมาก เหมือนไหมคะ สวยไหมคะ สวยเหมือนกันไหมคะ นี่เอาละค่ะ ต้องถามเบลล่าก่อนเลยว่ารู้สึกยังไงตอนที่
ค่ะ
Madame Tussauds ติดต่อไปว่าอยากทำหุ่นขี้ผึ้งของเบลล่า
โอ้โหพี่ฝนคะมันคือจะเรียกได้ว่าที่สุดของชีวิตเลยก็ได้นะคะการที่คนเราหนึ่งคนจะมีหุ่นขี้ผึ้งเป็นของตัวเองอะค่ะก็ดีใจมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ
แล้วตอนแรกครั้งแรกเลยที่เห็นหุ่น เบลต้องเห็นก่อนอยู่แล้วล่ะ
ได้เห็นก่อนนิดหน่อยค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะพอเห็นบอกเปิดมาเอาวินาทีแรกเลย
โอ้โหตะลึงเลยเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าเหมือนมากๆจริงๆเลยอะค่ะคือแบบเหมือน detail รายละเอียดอะไรทุกอย่างของเขาคือแบบใช่หมดเลยจะเส้นเลือดหรือแบบดวงตาอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนหมดเลยอะ
ค่ะ ลองให้กล้องลองถ่ายดูแล้วเทียบกันแบบ สวยไหม สวยมากแล้วคือท่ายงท่ายืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบนี่แหละเบลล่าเพราะว่าท่าก็คือท่าแบบนี้เลย สมกับที่เรายืนให้เขาวัดตัวอยู่3ชั่วโมงไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือวัดตัวอยู่นานมากค่ะหน้าผมวิธีการยืนว่าเออเราจะทำ present ออกมาแบบไหนดีเพราะว่านี่คือไม่ใช่แค่ character ตัวละครแต่ว่าเป็นตัวแทนของคนไทยที่จะได้ present ความเป็นไทยใส่ชุดไทยแล้วก็ให้ทั่วโลกได้เห็นกันค่ะก็เลยได้ออกมาเป็น
ค่ะ
look นี้แบบที่ทุกคนเห็นค่ะ
ยืนอยู่ตรงเนี้ยดูแล้วก็แบบเพลินจนแบบบางทีอยากจะแบบเอาไมค์ไปสัมภาษณ์ เหมือนแบบเบลล่าสองคนสวยมากจริงๆ เบลเองก็ทึ่งเนาะตื่นเต้น
ใช่ค่ะ
สวยมาก แยกไม่ออก เหมือนสุดสุด เออ เบลล่าบ๊ายบาย เหมือนจริง